จะร้องไห้เลยนะ <laughs> เจอลูกเป็นศพปุ๊บข่าวเจอลูกเป็นศพปุ๊บ หนูถึงขั้นแบบมีคนทักแชททักไลน์มาคือเมื่อก่อนนะคือไม่ชินกับการที่เราต้องไปตอบแชทตอบไลน์หรือไปอ่านแชทไลน์แชทเฟซใครที่ คือเมื่อก่อนนะถ้าเพื่อนทักมาหรือว่ามีคนทักมาเราก็จะตอบคุยกันแบบเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาใช่ไหมคะทักมาอีดำอีฆ่าลูกนี่โอ้โหเรานี่โคตรไม่เข้าใจเลยว่าทำไมว่ากูว่ากูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนี่ย <laughs> ค่ะยายหนอมค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูไม่เข้าใจเลยว่าพอเจอศพลูกเราแล้วคือชาวบ้านที่นี่ไม่เคยที่จะแบบมาซ้ำเติมกันแบบนี้นะเจอข้อความในเฟซทักมาแบบเยอะมากออกจากโรงพยาบาลตื่นมาจากโรงพยาบาลนะคือไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็ให้กินยาคลายเครียดแล้วประมาณหมอก็นั่งคุยประมาณนี้คุยไปคุยมาหมอก็ไม่รู้หลับไปตอนไหนยานั้นมันเป็นยาที่ทำให้หลับประมาณ15นาที20นาทีนะหมอก็จะถามว่าง่วงยังง่วงยังจนเราไม่ตอบอะ <laughs> หมอถามว่าง่วงยังไม่ง่วงง่วงยังไม่ง่วงไม่ง่วงแล้วไม่รู้หลับไปตอนไหนตื่นมาอีกทีก็นู่น6 โมงเช้าค่ะ หมอต้องให้ยาหลับเลยนะตอนนั้นน่ะตื่นขึ้นมาพบกับนรกชัดๆ <laughs> ตื่นขึ้นมาเช้าวันที่15นะนรกทั้งนั้นเลย ในระหว่างที่เราหลับเนี่ยสารพัดเพจสารพัดอะไรที่จะเอาเราไปขยี้สารพัดเลยค่ะหนูเป็นบ้านที่ลูกตายแล้วพ่อแม่โดนขยี้มากๆเลย ได้กางเกงแล้วขอบคุณค่ะพี่สิริยา นอกจากสูญเสียแล้วหนูยังถูกซ้ำเติมถูกสังคมกระหน่ำนะ ถ้าหนูไม่เข้มแข็งหนูตายแล้วล่ะค่ะนะ ถ้าหนูอ่อนแอหนูตายแล้วนะ อาจจะตายยกครัวเลยก็ได้ พี่ก็ต้องเข้มแข็งนะคะ พี่หนุ่มสวัสดีค่ะพี่หนุ่มเมืองเพชร โอ้ตอนนู้นสารพัดเลยนะแม่จิติมาเนอะ หนูโดนเยอะมากอะนะ แล้วหนูแคปข้อความแคปเพจแคปอะไรไว้เยอะมากนะพวกเพจต่างๆที่มีทั้งหน้าจริงที่เรารู้ตัวตนอะคือกะจะฟ้องทุกคนนั่นแหละตอนนั้นมันโกรธอะตอนนั้นเราก็โกรธมีความโกรธมีความแบบยอมรับไม่ได้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะนะนอกจากลูกตายแล้วกูยังต้องมาโดนคนด่าอีกเหรอยังต้องมาโดนประณามอีกเหรออีฆ่าลูกอีดำอีโน่นอีนั่นอีนี่โดนบูลลี่ร่างกายตัวสารพัดแล้วยังโดน จับพิรุธไม่ว่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกอิริยาบถของเรา ไม่ว่าจะหน้าสื่อหรือว่าหลังสื่อนะทั้งหน้าสื่อนี่ก็เป็นข่าวออกไปข้างนอกเขาก็จะประณามข้างนอกใช่ไหมคะทีนี้ไอ้พวกที่มันมีคนมาที่บ้านอีกนะคนมาที่บ้านวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ใช่น้อยคนนะคะ มาจับพิรุธเราที่บ้านอีกมาจับพฤติกรรมเราที่บ้านอีกบางครั้งก็มีจำได้เลยว่ามีเหมือนกับว่าเป็นสื่อเพจหนึ่งนะคะรวมตัวกันมา3คนเพราะเราไม่ให้ข่าวนะทีนี้รวมตัวกัน3คนแล้วทีนี้ก็มาแกล้งทำเป็นอยากซื้อของไอ้คนนึงนี่ก็ หยิบจับนู่นนั่นนี่ผ้านะนู่นนี่แล้วก็ให้เราคุยแล้วอีกคนนี้ก็เหมือนกับว่าเรามัวยุ่งกับลูกค้าแล้วก็ถามคำถามเราเพื่อที่จะแบบที่เผลอนะให้เราหลุดตอบนะไอ้เราก็ไม่หลุดหรอกค่ะเรารู้อยู่แล้วทีนี้มันมีไอ้คนนึงที่คอยเลคเชอร์อยู่คอยจดอยู่นะ ไอ้คนที่หนึ่งหยิบผ้าแล้วก็ชวนเราคุยไอ้คนที่สองนี่ก็ชวนเราคุยเหมือนกันแล้วก็เขาก็ถามราคานี่ถามราคานี่ถามเรื่องน้องนะไอ้คนนึงคอยจดเราเห็นอยู่เราดูอยู่เรามีสตินะก็ไม่ได้หลุดหรอกค่ะจับได้แล้วก็บอกตำรวจด้วยนะว่าคนนี้คนนี้มาแล้วสุดท้ายก็สืบได้ว่าเป็นข่าวช่องหนึ่งเพจหนึ่งพี่ไอ้กับแอมสวัสดีค่ะสติจะช่วยให้เราอยู่รอดนะ พี่ก็เหมือนกันพี่ต้องมีสติค่ะ แล้วมีช่องข่าวที่เป็นช่องข่าวต่างชาติช่องหนึ่งนะคะ ที่มาที่บ้านแม่สาแล้วก็ถามสัมภาษณ์แม่สาใช้คำพูดแบบ น่าจะเจอกับอีดำนี่แหละ <laughs> คำถามที่ใช้ถามเราที่สัมภาษณ์เราอะนะมันเหมาะแล้วที่จะเจอกับอีกุลา <laughs> เป็นประโยคคำถามที่แย่มาก แล้วแม่สาไม่ยอมตอบคำถามสื่อที่ถามใช้คำถามแบบทำลายน้ำใจเรานะ เหมือนในสื่อเดี๋ยวนี้นักข่าวนี่ชอบถามจี้ถามแม้กระทั่งที่เรื่องที่จี้ใจดำเราที่มันไม่สมควรที่จะเป็น ข้อเท็จจริงในข่าวนะ บางอย่างในถามจี้เรื่องส่วนตัวเราเลย นะทั้งๆที่มันไม่จำเป็นต้องเอาไปทำข่าว ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่จะต้องเอาไปนำเสนอนะแต่ก็ถามจี้ แม่เสียใจไหมครับโถ่ไอ้ห่ากูอยากถีบจริงๆมีใครบ้างว่าไม่เสียใจ <laughs> มึงจะถามทำไมเนี่ยจริงไหม พอเราสูญเสียนี่เห็นหลายข่าวเห็นหลายเคสแล้วนะคะ ที่แม่เสียใจไหมครับแม่เสียใจไหมแม่แม่เสียใจไหมแม่ลองพ่อมึงตายสิ <laughs> จริงไหมน่าถามไหมนะน่าถามไหมคำถามแบบนี้ แม่รู้สึกยังไงอย่างนี้นะแม่รู้สึกยังไงปะโถคงรู้สึกดีหรอก <laughs> ถามได้ อันนี้ถามเกี่ยวกับความรู้สึกเรา มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่น่าไปนำเสนอนะคะ ถามแล้วทีนี้พอเราตอบอะไม่ว่าจะตอบยังไงออกไปก็ช่างมันจะเป็นประเด็นให้คนมาเบะปากเรา มาเบะปากใส่เรา นะนี่คือเรื่องจริงนะคะ ใครเป็นสื่อก็ฟังด้วยนะคะ ความรู้สึกจริงๆของคนที่เป็นแหล่งข่าวของคุณนะ คุณอาจจะเป็นนักข่าวที่สัมภาษณ์แหล่งข่าวแล้วทำให้คนดูเขาสะใจเขาชอบใจเขาอะไรนะ แต่บอกไว้เลยค่ะว่าแหล่งข่าวเขาไม่ได้อยากจะตอบคุณหรอก <laughs> แต่ด้วยพลังด้วยอำนาจของคุณที่เป็นสื่อ มันก็ต้องตอบนะ ค่ะพี่ไอกับแอม หนักมากแย่มาก ตอบก็ผิดไม่ตอบก็ผิดค่ะ ไม่คุยกับสื่อก็ผิดนะ แม่สาหนีสื่อแม่ชมพู่หนีสื่อแม่ชมพู่ไม่ให้สัมภาษณ์สารพัดจะโดนนะ ตอบก็ผิดไม่ตอบก็ผิด แอบถ่ายก็มีค่ะ คุยโทรศัพท์เราคุยโทรศัพท์นี่ก็แอบถ่ายก็มี ทุกการเคลื่อนไหวของแม่สาเป็นข่าวหมดนะแล้วแม่สามองว่ามันไม่ใช่ข่าวหรอกค่ะมันเป็น ไม่รู้สิ ไม่พูดดีกว่า <laughs> พี่อลิสาสวัสดีค่ะมันผ่านมาแล้วแหละแต่ทำให้เรารู้ว่าเราเข้มแข็งแค่ไหนนะ